สวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่พาน้องครับมาลงปลานะครับ เป็นบรรยากาศใหม่ที่ผมบ่เคยมาครับ มื้อนี้มาข้ามเขตจังหวัด มาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ วันนี้มาเบิ่งการลงแหจับปลานำกันกับผมครับ วันนี้ผมมานะครับ บ้านหลักศิลา ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ห่างจากที่บ้านผมอยู่ประมาณ 54 กิโลเมตร ผมออกเดินทางประมาณ 1 โมงเศษๆ นะครับ ตาม GPS ครับ มาต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นครับ ถนนหนทางก็ดีๆ ครับ เขตจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้อัตราการลงของเพิ่นก็คือ 200 บาทนะครับ เป็นเซียนแพ แล้วก็เซียนฝั่ง 100 บาทนะครับ ผมก็ขับรถมาตาม GPS ครับ เป็นพื้นที่ที่ผมบ่เคยมานะครับ เขตอำเภอนี้ครับ ปกติผมก็เคยมาเขตอำเภอนาโพธิ์ เขตอำเภอพุทไธสงนะครับ แต่ว่าอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์บ่เคยมาเลยครับ พอมาลงแล้วปรากฏว่านะครับ มาฮอดบ้านเพิ่นประมาณ 9 โมงครับ แต่ว่าปรากฏว่าเพิ่นลงก่อนแล้วครับ เพิ่นลงก่อนประมาณจัก 8 โมงกว่าๆ เกือบ 9 โมงเช้านะครับ ผมก็เลยมีความลังเลใจว่าจะลงบ่ลงนะครับ เพราะว่ามีเซียนแหค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะเซียนฝั่งนะครับ เต็มนะครับ จนเบียดกันจนบ่มีหม่องสิหว่านนะครับ ผมก็ลังเลอยู่น้อยหนึ่งนะครับ ผมก็เลยย่างมาหาคณะกรรมการ คณะกรรมการเพิ่นก็เลยจำหน่ายบัตรให้นะครับ ในราคาลดพิเศษคือ 50 บาทจาก 100 บาทนะครับ ผมก็เลยทำการลงนะครับ ทีแรกก็หาหม่องลงบ่พ้อครับ ย่างไปบริเวณตรงโป๊ะไกลๆ ที่เพิ่นเป็นศาลาน้อยนะครับ ผมก็เลยทำการหว่านนะครับ หว่านก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ปรากฏว่าก็ได้ผลงานที่เห็นแล้วครับ ก็คือเป็นปลายี่สกนะครับ จำนวน 4 โตนะครับ ก็รุ่นประมาณ 3 โลกว่านี่ประมาณ 3 โต 3 โตครับ แล้วก็รุ่นประมาณครึ่งโล 1 โต แล้วก็ปลานิลรุ่นนะครับ 5 ขีดกว่าครับ 2 โตโลกว่านะครับ 2 โตนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์การลงแหของผมต่างถิ่นนะครับ มาต่างบ้านต่างเมืองของเขตเพิ่นนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเซียนแหเพิ่นครับ มีน้ำใจครับ เพิ่นก็มีรางวัลมากมายนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีครับ มื้อต่อไปผมสิไปไสครับ เชิญติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ